สวัสดีครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราอยู่กับเทคนิคการทำแผนและหาจุดเข้าในแบบฉบับ Day Trade กันนะครับหลายท่านที่ติดตามช่อง One Trader มานะครับน่าจะทราบอยู่แล้วว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเทรดแบบ Day Trade นะครับจะทำแผนและก็เทรดไปเป็นวันๆนะครับวันต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับสัปดาห์นี้เนี่ย แผนที่ผมให้ไปนะครับเรียกได้ว่า win ทุกวันนะครับผม win ทุกวันแล้วก็จุดเข้าเนี่ยค่อนข้างที่จะคมด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าทำยังไงนะครับแผนที่เราวิเคราะห์นะครับและจุดเข้าของเรานะครับถึงได้แม่นยำนะครับทำยังไงให้มันแม่นยำขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆแล้วกันนะครับวันนี้วันพุธที่สามธันวาคมนะครับผมผมย้อนไปตั้งแต่วันจันทร์เลยนะสองวันก่อนนะครับแผนเทรดวันจันทร์เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับผมให้เป็นแผนนี้นะครับเป็นแผน sell สามารถพิจารณา sell ได้ทันทีนะครับ ที พี สี่สองเจ็ดแปดนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ลง ที พี เรียบร้อยนะครับสำหรับแผนวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะครับวันอังคารอ่ะ วันอังคารอยู่นี่นะครับผมวันอังคารนะครับก็เป็นแผน sell นะครับพิจารณา sell ได้ทันทีเช่นกันนะครับแล้วก็ ที พี หนึ่งสี่หนึ่งแปดหกนะครับ Risk Reward หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ก็ ที พี เรียบร้อยเช่นกันนะครับอ่ะแล้วก็นี่นะครับวันนี้วันล่าสุดเลยนะครับผม อ่ะวันล่าสุด วันนี้อ่ะโอเควันนี้นะครับวันพุธที่สามธันวาคมนะครับผมก็ให้เป็นแผน sell นะครับเป็นการรอ sell แถวสี่สองสามสองนะครับแต่ว่า ราคาเนี่ยมาไม่ถึงจุดที่ผมให้นะครับแล้วก็มีการปรับลงไป ที พี เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมได้ออเดอร์มาเหมือนกันนะครับผมได้มาประมาณสี่สองสองเจ็ดนะครับไม่ถึงสี่สองสามสองนะครับทีนี้เนี่ยในวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายว่าทำไมผมถึงได้ออเดอร์ตรงนั้นนะครับแล้วว่าเรามีเรามีวิธีการเข้าออเดอร์และวางแผนเทรดยังไงบ้างนะครับเราไปดูกัน
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ ซี เอฟ ดี มีความเสี่ยงสูง ทาง วัน Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด
อ่ะโอเคครับก่อนที่ผมจะพาไปดูเทคนิคการทำแผนเทรดและการหาจุดเข้านะครับผมพามาดูสไลด์นี้ก่อนนะครับผมในการเทรดแบบ Day Trade นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ความแม่นยำนะครับผมแต่มันคือแผนการเทรดแต่ละวันเนี่ยควรจะต้องมีแผนการเทรดรองรับมี เอส แอล มี ที พี เรียบร้อยนะครับมีวินัยที่ชัดเจนในการทำตามแผนนะครับผมเพราะว่าการรีบตัดสินใจเนี่ยที่มันไม่มีแบบแผนเนี่ยมันจะนำไปสู่การขาดทุนในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละเหตุผลที่ต้องมีแผนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้เรามีแผนเทรดที่ดีแล้วนะครับเราจำเป็นต้องมีหลักยึดในการหาจุดเข้าที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรามีแผนเทรดแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีจุดเข้าเนี่ยเราก็เข้าไม่ได้ถูกใช่ไหมครับอ่าเราต้องหาจุดเข้าที่มาสอดคล้องกับแผนเทรดของเราด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสององค์ประกอบนี้นะครับทั้งการทำแผนเทรดและการหาจุดเข้าเนี่ยมันจึงมาแบบควบคู่กันนะครับผมอ่ะโอเคครับทีนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูการทำแผนก่อนนะครับ เรามาดูในส่วนของการทำแผนเทรดกันก่อนนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับผมการทำแผนเทรดเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบนะครับ ข้อแรกนะครับเราต้องอ่านโครงสร้างของตลาดนะครับ หรือว่าจะพูดว่าการดูเทรนด์ก็ได้นะครับ อันเดียวกันนะครับผม เราต้องดูนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ให้เราดู time frame day หนึ่ง เอช สี่ และ เอช หนึ่ง นะครับสาม time frame นี้นะครับ ดูไล่ตั้งแต่ day ลงมานะครับ day อยู่ในเทรนอะไร เอช สี่ อยู่ในเทรนอะไรนะครับ และ เอช หนึ่ง อยู่ในเทรนอะไรนะครับ เพื่อเราจำแนกแยกไว้นะครับ แต่ละ time frame นะครับ เราจะได้เอามาวิเคราะห์ในภายหลังนะครับผม หัวข้อที่สองนะครับ เราต้องระบุโซนแนวรับแนวต้าน สำคัญนะครับ ที่ราคาให้ความสนใจนะครับ แนวรับแนวต้านสำคัญได้แก่อะไรบ้างนะครับ ที่เราเรียนไปทั้งหมดนะครับในช่อง One Trader นะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แนวรับแนวต้านมีทั้งจาก Trend Line จาก Demand Supply Zone จาก Order Block จาก เอฟ วี จี นะครับ จาก Fibo นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมีประมาณ ห้า อย่างนะครับ หรือว่าอาจจะมีบางอย่างที่ผมตกไปก็ได้นะครับ ลองไปย้อนดูนะครับผมอ่ะมีประมาณนี้นะครับ พวกนี้คือแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ แนวรับแนวต้านพวกนี้ใช้ทำอะไรนะครับ เมื่อเราตีโซนใน time frame day เอช สี่ เอช หนึ่ง แล้วเนี่ย เราจะรู้นะครับว่าโซนไหนนะครับที่ราคา กำลังให้ความสนใจกับมันนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ กราฟเป็นเทรนขาขึ้นและด้านล่างมีแนวรับจาก demand zone นะครับ เราก็ใช้จุดนั้นนะครับ เป็นโซนนะครับที่เราให้ความสนใจนะครับในการเข้า order buy ขึ้นไปตามเทรนได้นั่นเองนะครับผมอ่ะหัวข้อที่สามนะครับเราจะมาสรุปแผนเทรดนะครับจากการดูเทรนแล้วก็จากการดูแนวรับแนวต้านทั้งหมดนะครับเราเอามาสรุปแผนเทรดลงใน time frame เอช หนึ่ง นะครับถามว่าทำไมต้องมาสรุปแผนเทรดใน time frame เอช หนึ่ง นะครับก็เพราะว่า time frame เอช หนึ่ง นะครับเป็น time frame ที่ ทุกโบรกนะครับปิดตรงกันหมดนะครับเป็น time frame ที่มีพลังที่สุดในการ day trade แล้วนั่นเองนะครับอ่ะพูดแล้วเห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างการวิเคราะห์ทำแผนเทรดกันเลยดีกว่านะครับผมขอยกตัวอย่างในวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับผมให้แผน sell นะครับทำไมผมจึงให้แผน sell นะครับผมมีการขั้นตอนการวิเคราะห์การอ่านโครงสร้างการดูเทรนการดูนับเอการดูเทรนการดูแนวรับแนวต้านยังไงนะครับแล้วมาสรุปแผนแบบนี้ทำไมผมถึงสรุปได้ดังนี้นะครับเราไปดูกันนะครับย้อนกลับไปวันที่สองธันวานะครับผมอ่ะสองธันวา อ่ะจุดนี้ โอเคอ่ะสองธันวานะครับผมให้เหตุผลว่านะครับ อ่ะมาดูแผนนี้นะครับผม ผมให้เหตุผลว่านะครับ ถึงแม้นะครับ time frame day หนึ่ง และ เอช สี่ อยู่ในเทรนขาขึ้นก็ตามนะครับแต่ราคาปัจจุบันใน time frame เอช หนึ่ง นั้นอยู่ในเทรนขาลงนะครับดังนั้นจึงทำให้มองว่ากราฟมีโอกาสลงต่อตราบใดที่ไม่ผ่านแนวต้าน สี่สองสี่ห้า นะครับมีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับ สี่หนึ่งแปดหก ทำไมผมถึงได้แผนนี้ขึ้นมานะครับเราไปไล่ดูกันนะครับย้อนกลับไปในวันที่สองนะครับสองวันที่สอง อ่ะผมขอเปิด Trading View ก่อนนะครับ โอเค เอากราฟเปล่าๆแล้วกันนะครับผม ชึบ อ่ะโอเคย้อนกลับไปในวันที่สองนะครับวันที่สองวันนี้นี่วันนี้นะ ดูเฉพาะตรงนี้นะครับดูเฉพาะตรงนี้นะ นะครับไอ้วันล่าสุดเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งไปดูมันนะครับเราโฟกัสแค่ตรงนี้นะครับทำไมผมถึงให้แผน sell นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอ mark เส้นไว้ก่อนอ่ะตอนนั้นอ่ะเรายังไม่เห็นราคาใช่ไหมครับราคาอยู่ตรงนี้นี่เส้นแดงนะครับจุดที่ราคาอยู่นะครับจุดที่ผมอยู่ตอนนั้นนะครับตอนที่ทำการให้แผนเนี่ยราคาอยู่บริเวณนี้นะครับผมทำไมผมถึงมองลงนะครับเพราะอะไรนะครับเรามาไล่ดูตั้งแต่ time frame day นะครับ time frame day เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ time frame day เนี่ยถ้าเราซูมออกนะครับทำตามขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการดูเทรนด์นะครับเทรนด์เนี่ยใน time frame day เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นนะครับเนื่องจากกราฟมีการทำ high นะครับและ low ที่ยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังไม่หลุด low นี้ นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด low นี้เนี่ย low เนี่ยนะครับผม ตราบใดที่ยังไม่หลุด low นี้นะครับเรายังถือว่ากราฟ time frame day เนี่ยอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับทีนี้เนี่ยเทรนขาขึ้นเนี่ยเรารู้แล้วว่า time frame day มีเทรนขาขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องไปดูใน time frame เอช สี่ ต่อไปนะครับ time frame เอช สี่ ในวันนั้นนะครับอยู่ในเทรนอะไรนะครับอ่ะง่ายๆเลยนะครับถ้าเราดูเทรนไม่ออกนะครับหยิบเส้นตัวเส้น path นี้ขึ้นมานะครับที่เป็นเป็นลูกศรหยักๆตรงนี้นะครับ ตีขึ้นไป ปึ๊บอ่ะไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเทรนนะครับปึ๊บขึ้นนะครับลง ขึ้นนะครับ ลง ขึ้นนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็ได้นะครับผม นี่แล้วเราก็ลากออกมาด้านขวานะครับปึ๊บเห็นไหมครับอ่ะ เราจะรู้แล้วนะครับว่า เอช สี่ เนี่ยอยู่ในเทรนอะไรนะครับมีการทำ high ยก low ยกแบบนี้นะครับอยู่ในเทรนอะไรครับอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับในเมื่อ เอช สี่ อยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็แสดงว่าทั้ง time frame day และ เอช สี่ นะครับมีแนวโน้มมีทิศทางเดียวกันนั่นก็คือขาขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราดู เอช สี่ H เอ้ยมีดู เอช สี่ แล้วก็ดู day เสร็จแล้วนะครับ เรามาดู เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง อ่ะ เอช หนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ เอช หนึ่ง ในวันนั้นนะครับย้อนกลับมาตรงนี้ก่อน สมมุติว่าตรงนี้เรายังมองไม่เห็นนะครับเนี่ยสมมติว่าตรงนี้เรายังมองไม่เห็น อ่ะผมขอปิดกราฟไว้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับสมมติว่าตรงนี้ยังมองไม่เห็นนะครับตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ณเส้นแดงตรงนี้นะครับทำไมผมถึงมอง sell นะครับทั้งที่กราฟ time frame day และ เอช สี่ เป็นขาขึ้นนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าโครงสร้างของตัว เอช หนึ่ง นะครับมันทำเทรนขาลงไปแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นเทรนขาลงนะครับก็เพราะว่านี่ ตรงนี้นั่นเองนะครับจุดนี้นะครับถ้าไล่ตั้งแต่ high บนสุดนะครับ ลงนะครับแล้วก็ขึ้นพักแล้วก็ลงมานะครับชุดนี้เห็นอะไรไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมขอวาดเส้นให้มันชัดๆหน่อยปึ๊บ โอเค เห็นไหมครับ ไอ้จุดที่ผมวงกลมตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราดึงไอ้ตัวลูกศรนี้ออกมานะครับ จะพบว่ากราฟเนี่ยทำโครงสร้างของเทรนขาลงเห็นไหมครับ ลงพักลงเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ เนื่องด้วย เอช หนึ่ง เป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จึงทำให้นะครับ จึงทำให้อ่ะ จึงทำให้นะครับ ตัวกราฟนะครับ ตัวแผนในวันนั้นเนี่ย ผมนะครับยังไม่เชื่อว่าราคาจะสามารถปรับตัวขึ้นตามเทรนของ Day และ เอช สี่ ได้จนกว่าเทรนของ เอช หนึ่ง จะถูกทำลายลง นั่นก็คือราคาเนี่ยต้องมีการวิ่งขึ้นมานะครับผมจนเบรกโครงสร้างขาลงของตัว เอช หนึ่ง นะครับนี่วิ่งขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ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 เนี่ยแบบนี้ย่อแล้วถึงจะไปต่อนะครับ แบบเนี้ยผมถึงจะสลับหน้าเล่นไปฝั่ง buy นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับในวันเมื่อวานนะครับวันที่สองธันวาเนี่ยผมจึงยังไม่ buy นะครับ เพราะว่าตัวเทรน เอช หนึ่ง ยังคงอยู่ในโครงสร้างของเทรนขาลงนั่นเองนะครับ จุดที่ผมให้ไว้นะครับคือจุดนี้นี่บริเวณนี้ ตรงนี้นะครับผมนี่เส้นปะสีแดงๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ ถ้าเราดูดีๆปึ๊บผมขอวาดก่อน ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับคือเทรนขาลง เอช หนึ่ง นะครับปึ๊บขึ้นลงเอ้ยลงแล้วก็ขึ้นพักแล้วก็ลงเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีสวิงตรงไหนครับสวิงของหัวมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ไม่ข้ามสองเอ้ยสี่ สอง สี่ ห้านะครับตราบใดที่ไม่ข้าม สี่ สอง สี่ ห้า ตัวทองคำใน time frame เอช หนึ่ง ถือว่าอยู่ในเทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมจึงให้แผน sell นะครับ ประกอบกับด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอมันเบรกลงมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็น supply zone ทั้งโซนนะครับ อันนี้ก็จะสอดคล้องกับข้อสองของตัวการทำแผนเทรดนะครับผม นั่นก็คือแนวต้านชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ให้ไปศึกษาย้อนหลังในเรื่องของ supply zone กันได้นะครับ เอาเป็นว่าในแผนของวันนั้นนะครับ ผมเน้นหลักเน้นหนักไปที่เทรนนะครับผม ถึงแม้ Day และ เอช สี่ อยู่ในเทรนขาขึ้น แต่ เอช หนึ่ง อยู่ในเทรนขาลง ตราบใดที่ไม่ผ่านไม่พังโครงสร้างของเทรนขาลงที่บริเวณ สี่ สอง สี่ ห้า เนี่ย ผมยังไม่มอง buy ทุกกรณีนะครับผม อ่า สุดท้ายเนี่ยผมก็ใช้แนวรับบริเวณเอ่อ เอฟ วี จี ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว demand ด้านล่างนี้นะครับ เป็นแนวรับเพื่อ sell ลงไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยกราฟก็สามารถปรับตัวลงไปถึงเป้าที่เราคาดหวังไว้ได้นะครับ อันนี้แหละก็คือการทำแผนนะครับ ไล่ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม แผนเทรดเนี่ยต้องดูเทรนนะครับ หรืออ่านโครงสร้างให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ระบุแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือตีแนวรับแนวต้านรอไว้นั่นแหละ ทั้ง demand supply zone นะครับ หรือตี trend line ก็ได้นะครับ ตีไว้นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเนี่ยมีนัยสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของราคานะครับ หรือตัวต่อการกลับตัวของราคาด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยเมื่อเราดูเทรนแล้วตีแนวรับแนวต้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดู สุดท้ายนะครับเมื่อเราดูเทรนด์และตีแนวรับแนวต้านเสร็จแล้วเราก็มาสรุปแผนเทรดลงใน time frame เอช หนึ่ง นะครับให้ได้แผนเทรดแบบนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราได้แผนเทรดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าในวันนั้นเราจะโฟกัสหน้า sell นะครับเราจะโฟกัสหน้า sell เราจะหาจุด sell อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับของเทคนิคการหาจุดเข้านั่นคือนะครับเราต้องเปิดกราฟ time frame เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า ใน Trading View นะครับและใช้ Indicator Divergence for Many Indicator เวอร์ชันสี่ เพื่อหาสัญญาณ Divergence ที่สอดคล้องกับแผนเทรดในวันนั้นนะครับอันนี้เนี่ยคือเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับนำมาแชร์กันได้ถือว่า ไม่ได้กักไม่ได้อะไรนะครับอันนี้ผมจัดเต็มให้เลยนะครับเมื่อผมวางแผนเสร็จแล้วนะครับว่า ในวันนั้นนะครับผมจะ sell ลงมาวาง เอส แอล ที พี เรียบร้อยแล้วผมเนี่ยยังไม่ใช้ เอส แอล ที พี จุดนี้นะครับผมจะไปหาสัญญาณใน time frame เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนะครับเข้าเทรดนะครับและบีบ เอส แอล ให้แคบลงมี Risk Reward ที่เพิ่มขึ้นนะครับแผนเทรดอันดับแรกเนี่ยแผนเทรดนี้นะครับมีเปรียบเสมือนแผนที่นะครับส่วนนะครับเราเนี่ยจะต้องไปหาจุดเข้าอีกทีนึงให้มันสอดคล้องกับแผนที่นี้นะครับสมมุติว่าแผนเทรดผมได้เป็นแผน sell มาแล้วนะครับนี่ใช้แผนนี้เลยนะครับวันที่สองเนี่ยเราจะหาแผนเราจะหาจุดเข้าได้ยังไงนะครับวิธีหานะครับเราก็ไปเปิด indicator ที่ชื่อว่านะครับ Divergence for many indicator นะครับ Divergence ตัวนี้ indicator ตัวนี้นะครับผมชุดนี้ อ่ะจุดนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ชุดนี้นะครับผมนี่ Divergence for many indicator นะครับ indicator ตัวนี้เป็น indicator ที่ผมใช้หาจุดเข้าเทรดให้สอดคล้องกับแผนของผมนะครับตัวอย่างเช่นในวันที่สองนะครับตัดภาพไปที่สไลด์นะครับปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือแผนของวันนั้นนะครับผมผมเนี่ยได้แผนเสร็จแล้วนะครับวิเคราะห์แบบ multi time frame เสร็จแล้วสรุปแผนลงใน เอช หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องไปหาจุดเข้าด้วย indicator Divergence for many indicator นะครับวิธีการเพิ่มนะครับผมก็เข้าไปที่ indicator นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า divergence นะครับ divergence ปึ๊บปึ๊บนะครับผม อ่ะ เมื่อพิมพ์ divergence เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เลือกคำว่า divergence for many indicator เวอร์ชันสี่นะครับกดเข้าไปคลิกปุ๊บเข้าไปหนึ่งทีนะครับเราก็จะได้ indicator ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับวิธีการตั้งค่าเนี่ยตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆขยับช้าๆนะครับผม ท่านใดไม่ทันก็ stop คลิปได้นะครับนี่ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับวิธีการหาจุดเข้าตามสไตล์ของผมนะครับใช้แค่ อาร์ เอส ไอ อย่างเดียวติ๊กตรงนี้นะครับ don't want confirmation นะครับ confirmation แล้วก็ show divergence line นะครับติ๊กไว้นะครับแล้วก็เดินลงมาด้านล่างนะครับสีเนี่ย สีอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าอยากตามผมนะครับก็ตั้งสีตามนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะตรงนี้ติ๊กออกนะครับแล้วก็กดตกลงได้เลยครับปึ๊บ เท่านี้นะครับแล้วก็ได้ indicator นะครับ divergence for many indicator สำหรับหาจุดเข้าเทรดให้สอดคล้องกับแผนเทรดของเราแล้วนะครับตัดภาพไปที่สไลด์นะครับปึ๊บอ่ะ ในวันนั้นนะครับผมถ้าเราใช้ Indicator Divergence for Many Indicator นะครับเราจะพบว่าใน Time Frame ห้า นาทีนะครับมันจะมีสัญญาณ sell นะครับอยู่ทั้งหมด ห้า จุดนะครับผมคือจุดนี้ นี่จุดนี้นะครับจุดนี้เส้นสีเหลืองจุดนี้นะครับคือสัญญาณ Divergence นะครับถ้าเราอยากรู้ว่า Divergence อะไรนะครับเราก็ไปดูใน ตั้งค่าเมื่อกี้นะครับเส้นเหลืองตรงนี้นะครับเป็น negative hidden divergence นั่นเองนะครับเป็นฝั่งขาลงนะครับผมถ้าในวันนั้นนะครับผมทำแผนเทรดใน time frame เอช หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมพบว่าแผนของผมเนี่ยเป็นแผน sell ผมก็จะไปเปิดกราฟใน time frame ห้า นาทีและ สิบห้า นาทีเพื่อหาสัญญาณ divergence นะครับในการเข้า sell นะครับซึ่งแน่นอนว่า วันที่สองวันนั้นนะครับวันที่สองธันวาเนี่ยมีจุดในการ sell อยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับคือจุดนี้นะครับจุดแรกนะครับจุดนี้จุดที่สองจุดนี้จุดที่สามจุดนี้จุดที่สี่และจุดนี้จุดที่ห้านะครับผม ส่วนนะครับจุดที่ สามกับสี่เนี่ยที่ผมให้เป็นวงกลมสีแดงเพราะว่ามันเป็นจุดที่ไม่ได้เปรียบในการเข้า sell นะครับถามว่าทำไมถึงไม่ได้เปรียบเพราะว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับแนวต้านนะครับผมอ่าจุด Divergence ที่ดีควรจะต้องอยู่สอดคล้องกับแนวต้านใน time frame ใหญ่นะครับหรือว่ามีการทับซ้อนกันใน time frame ใหญ่นะครับอย่างจุดด้านบนสามจุดเนี่ยมันถ้าไปดูใน time frame ใหญ่เนี่ยมันสอดคล้องกับ supply zone นะครับดังนั้นเนี่ยจุดนี้นะครับทั้งสามจุดเนี่ยถือเป็นจุด Divergence ที่ดีและสามารถเข้าได้นะครับอย่างจุดนี้นะครับเป็น hidden divergence รอบแรกนะครับตรงนี้เป็น hidden divergence รอบสองจุดนี้เป็น hidden divergence รอบสามนะครับเราสามารถเข้า sell ได้ทั้งสามจุดเลยนะครับผม ส่วนจุดที่สี่จุดที่เอ้ยส่วนจุดที่สามจุดที่สี่จุดแดงๆตรงนี้นะครับสองจุดเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับผมเวลาเราเข้าด้วย divergence เนี่ย เอส แอล เนี่ยจะอยู่เหนือ divergence ขึ้นไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอย่างเงี้ยถ้าเราเผลอเข้าจุดที่ไม่สวยนะครับ divergence ที่ไม่สวยเนี่ยเราก็ต้องยอมโดน เอส แอล ด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วเราค่อยรอสัญญาณ divergence รอบใหม่และเข้า sell นะครับแน่นอนว่าไม่ว่าเราจะได้จุดตรงไหนนะครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองหรือว่าจุดที่สี่นะครับเราก็ มี เอส แอล นะครับที่บริเวณเหนือ divergence ขึ้นไปประมาณห้าร้อยจุดนะครับหรือนะครับจะใช้ เอส แอล จากแผนเทรดบริเวณ สี่สองสี่ห้า ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าใช้ divergence เอ็ม ห้า ในการบีบเนี่ย เอส แอล มันจะได้แคบลงนะครับเพราะว่าถ้าราคาจะวิ่งลงด้วย divergence จริงๆนะครับราคาไม่ควรที่จะสวิงเกินห้าร้อยจุดในทองคำนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับวิธีการเข้าเนี่ย ผมก็จะเข้าให้สอดคล้องกับแผนเทรดในวันนั้นนะครับในวันนั้นเนี่ยผมมาได้ราคาบริเวณนี้นี่บริเวณนี้นะครับผม สี่สองสองห้า นะครับจุดที่เมาส์ผมชี้เนี่ยบริเวณนี้คือราคาที่ผมเข้าวันนั้นนะครับแล้วผมมาปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาเข้าตรงนี้อีกรอบนึงตรงที่มันมี divergence เนี่ยแล้วผมก็มาปิดตรงนี้นะครับเก็บเมื่อวานเก็บไปสองรอบนะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยถามว่าผมได้เข้าไหมผมไม่ได้เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาณ divergence ที่ไม่ได้อยู่ตรงแนวต้านสำคัญของตัว time frame ใหญ่นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการทำแผนเทรดและการหาจุดเข้าเทรดด้วยสัญญาณ Divergence นะครับ อย่าลืมนะครับ การทำแผนเทรดเราต้องอ่านโครงสร้างตีแล้วนี้เอยอ่านโครงสร้างนะครับ แล้วก็ตีแนวรับแนวต้าน แล้วก็สรุปแผนเทรดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าวันนั้นจะเทรดในฝั่งไหนนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมทำเป็นแผน sell เราก็เข้าไปหาจุดเข้าด้วย Divergence ใน Time Frame เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า นะครับ มี Divergence ตรงไหนก็ sell มันได้เลยนะครับ เอส แอล ก็อยู่เหนือ Divergence หรือถ้าอยาก เอส แอล ไกลๆก็ เอส แอล บริเวณ เหนือโครงสร้างของตัว เทรนนะครับใน เอช หนึ่ง ก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยจากเคสนี้เนี่ยเป็นเทรนขาลงนะครับ เอส แอล ก็เลยต้องตั้งบริเวณ สี่สองสี่ห้า นะครับ ถ้ามันข้าม สี่สองสี่ห้า ขึ้นไปได้เนี่ย มันก็จะบินต่อนั่นเองตามเทรนใหญ่ของตัว เอช สี่ และ Time Frame Day นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทำไอ้ Divergence เนี่ยต้องใช้ใน Time Frame เอ็ม ห้า และ เอ็ม สิบห้า เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้นะครับ เรื่องการ Day Trade ของผมไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก One Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง One Trader ด้วยนะครับ